สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา TrasherBangkok ข่าวนี้เรามา React MV
Bubble Gum
Bubble Gum
ของน้องๆ NewJeans
เย้
เออ
ค่ะ
comeback ล่าสุด
Comeback ใช
โอ้ยดี่ใจที่จะได้ฟังเพลงของ NewJeans เพราะนี่ชอบแบบชอบเพลงอ่ะ
เออ
ใช่เพลง
นี่ก็รออยู่ว่าน้องจะมาเมื่อไหร่ท่ามกลางใดๆก็แล้วแต่นะไม่
ใช่
เออ
เป็นไรเรามาฟังผลงานน้อง
อืม
ใช่
อืม
คือปีนี้ NewJeans จะ comeback สองรอบนะคะ ก็คือรอบละสองเพลง เดือนพฤษภาเนี่ยก็จะมี Bubble Gum คือ Bubble Gum ปล่อยมาปลายเดือนเมษา แต่อัลบั้มอาจจะเป็น How Sweet ปล่อยช่วงพฤษภา แล้วก็นู่นช่วงมิถุนาก็จะเป็นอ่าอีกอัลบั้มหนึ่ง Supernatural กับ Right Now ซึ่งช่วงนั้นน้องจะเริ่มติดตลาดญี่ปุ่นแหละ
โบทศึกษาเขาว่า ตอนแรกมันกำกวมใช่
งง
ใช่มันงง
ป่ะในการปล่อยว่าอันไหนคือ comeback ไหน
เข้าใจเข้าใจนะ
เออ
comeback ไหนใช่
ใช
เข้าใจนะเวลา
ป่ะ
่
ถ้าแบบไม่ได้แบบปุ้งปุ้งเดียวอ่ะก็จะ
จะรู้
เออ
เอ๊ะ
เลย
สรุปอันนี้มาวันไหนกันแน่วะอันนี้
เพราะ
เออ
วันไหนกันแน่วะอะไรอย่างงี้
ว่า การ comeback ของ NewJeans ไม่เคยธรรมดา
เออไม่เคย
เออไม่ธรรมดาจริง
pattern นี้เราแบบ โอเคปะเริ่ม
ปะดูเลยน่ารักน่ารักปะ น่ารักใส
เทอิน
คิดว่าน่าจะน่าดูชื่อดิ
Bubble Gum
Bubble Gum
โอ้ เอ้ยให้ feel แบบ
กล้อง
กล้องอันนี้ปะ
ดิโต้เลยอ่ะจะนึกถึงดิโต้โอ้ไม่
เนี่ย
เอ๊ะ
ความแบบว่าวินเทจ
กล้อง
เออก็ยังเป็น feel นั้นแดเนียลอ่ะ
อุ้ยน่ารักอุ้ย
เออเหมือนตุ๊กตาเลยอ่ะว้ายน้องผม
อุ้ยต้องพ่อ
เด็กว่าต้นสุด
สั้น
โหสวย
อุ้ยตาละ
โอ้
ตาละโอ้
โหแดเนียล
โหแดเนียลสวยชิบ
โห
Bubble Gum เขาก็เคี้ยวหมากฝรั่ง
หายเลยอ่ะ
ใช
กันนะเนาะ
่
อ่า
โอ้ยผมน้อ้
โอ ย
ง
โอ้ย
โห
อ้าวอุ้ยสวยขึ้นมากเลยอ่ะน้องแม่ว่ะ
เนาะ น่าตีเด็ก
โอ้ย
ขอผมเข้าไปเลยอ่าผมหยิกเนาะแดเนียลเนาะ
แดเนียล
โอ้โห
โหแดเนียลสวยมากเลยอะ
จริง
ลูกแก้วอ่ะ
โอ้ อุ้ย สวยอ่ะ
เออ
อืม แต่ผมซาร่าหน้าเด็กแบบ
ใช
เด็กไปเลยเหมือ่นเด็กมาเล่นกับพี่ๆอ่ะ
อ้า
โอ้ยน่ารักโห
ย
อุ้ยท่อนฮุก
เพราะ
อืม
ดีอ่ะ
พ่อ อุ้ยอยากไปทะเลอุ้ย
โอ้โหเพลงดีอ่ะ
อุ้ย
ถือแบบ แล้วเขาเป็นแบบ Handycam อย่างนี้ตลอด
โอ้โห
ว้าวว้าว ว้าว
เราอะ reaction เดียวกับแทอินคือทำอย่างเงี้ย
โอ้ย
อืม
ความแบบว่า วินเทจแต่ก็ยังมีแม็กเนาะชอบมี
เนาะเออ
เป็นยุคนั่นไงแบบ
ไอแม็กอยู่
ยุคที่มีคอมพิวเตอร์กับ
แม็กหลังโป่ง
อ๋อ
Handycam ไง
อันเนี้ยเขามาสี่ต่อสามละ โอ้ยน่ารักอ่ะ
พี่ก็ cheer up น้องเป่าลูกโป่ง
โอ้ยมันหน่วยอ่ะป่ะมันหน่วยป่ะใช่ป่ะคำ
ถ้าเป็นบันนี่หรอ
อย่างเงี้ยใช่ไหมเขินๆเนาะ
นี้ป่ะ
อุ้ย
เหมือนแบบว่าเป็นเด็กรุ่นน้องมาเล่นกับพี่จริงๆอ่ะอุ้ยพี่
ฮันนี้
น้องเล็กน่ารักว่ะ
โอ้ แมวสวยมากเลย
ภาพสวย โอ้โหท่อนฮุกดีว่ะ
ถึงท่านทุกดีอ่ะ เนี่ยโอ้ย
ได้ feel เหมือนแบบ
ว่าใส่ถุงเท้าเล่น
มันเปียกกันลูก
ว่า
น้ำมาลูก
ได้ feel แบบเลิกเรียนไงไปเที่ยวหาดบางแสนไงคุณแม่
อ๋อ โรงเรียนเขาอยู่แถวแบบ
เออ
อสสัมศรีราชาเนาะ
ชลบุรีชลบุรีเอออะไรอย่าง
เงี้ย
เออ
เงี้ย
ล้วนด้วยอันนั้นอ่ะอืม
เออมี ไอโฟนหน่อย
โอน โอน
มี ไอโฟน หน่อยทำให้รู้ว่าหนูยังอยู่ในยุคนี้นะคะคุณแม่ น่ารักอะคือวิกแหละเนาะน้องคงไม่
ฉันว่าตัด
เออนี่ว่าตัด
หรอ
ว่าเพราะว่าในรูปอะก็ผมสั้นไม่รู้อะไม่รู้อะไม่รู้อะ
คุณแม่ถ้าน้องผมยาวขนาดเนี้ยเสียดายผมน้องอะ
เออเสียดายแต่แต่ก็แบบ
อุ้ยวง
โอ้
อืมเอาวงมาเล่นเป็นไฟฉาย
เนี่ยเป็นวงเออ
วงเขาน่ารักนะ
เธอ ฉันไม่เคยเป่าหมัดฝรั่งแล้วน่ารักขนาดนั้นเลยอะ
เธอเป็นใครหรอ
<laughs>
ฮะโอ้
เสียงน้องเด็ก
เล่าให้ฟังเหรอ เออชวนมาเป็นเพื่อนเห
โอ้ น่ารักอะ
เออ
รอ
เฮ้ยน่ารักนะ
น่ารักอะ
โอ้โห
สดใสหญิงสาววัยรุ่น summer
summer มาก
จริง
เขาทำไวายให้ดูเป็นแบบญี่ปุ่นวินเทจมากอะนะ
summer หาดบางแสน
อ๋อเขาญี่ปุ่นเหรอ
อ่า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 
แล้วนี่ที่เท่าที่นี่รู้สึกรู้รู้สึกนะมันมีความแบบญี่ปุ่นวินวิน
ใช่ใช่ใช่สีอ่ะ
อืม
เทจมากแล้วก็แบบ
อืม
พอฟังเพลงอ่ะเราจะชอบนึกถึงแบบคือก่อนหน้านี้เราจำได้ว่าตอนที่
จริงๆกับนี่
NewJeans ปล่อยเพลงอ่ะ
ค่ะ
จะชอบมี account หนึ่งที่จะชอบเอ่อทำเป็นรีมิกแบบแปดสิบเวอร์ชันแล้วแบบยอดวิวเยอะมาก
อืม อืมอืมอืม
เออแล้วพอ NewJeans ทำมาเป็นแบบนี้ก็แบบเฮ้ยเออแบบ
มันเป็นไว้มา
นี่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นมากที่เป็นช่วงที่เป็น
วายเป็นวายนั้นอะ
เป็นชุดนักเรียนเนี้ยเหรอ
หลังรถที่ก่อนจะปิดรถอ่ะแล้วมี
อ่
อืม
สีแบบจะติดฟ้าเนี่ย
าใช่แต่ว่าแต่ว่าเนี่ยพวก
เนี่ยญี่ปุ่นสุด
พวกที่ทะเลอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามีความญี่ปุ่นมาก
ภาพสวยมากเลยอ่ะ
ๆโอกินา
เหมือนกันนะ
อืม
ว่า
แบบสีสีอะ
แต่จริงๆดูฟอนต์อะไรก็ไปทาง
จริง
ภาษาญี่ปุ่นป่ะ
ลุกด้วย
หรือว่า
ใช่ลุก
เออลุคน้อง
เขาก็จะ
ด้วย
อ๋อมิถุนาก็จะมีแบบ
ผมให้
ๆมีไปอ่าติดตลาดญี่ปุ่นใช่
เป็นคำของญี่ปุ่นด้วยเนาะน่าจะแบบ
อ๋อแล้วแบบเหมือนนะเหมือนแฟนมีตของน้องอ่ะก็มีที่ญี่ปุ่นด้วยป่ะวะเออใช่
ก่อน ใช่ ไปญี่ปุ่นก่อนเหมือนเป้าหมายอันนั้นน่าจะไปญี่ปุ่น
อืม อืมอืม
ถ้ามันดูญี่ปุ่นมากที่แบบในแง่ที่ว่าเรารู้สึกว่าพวกเขาเรียกว่าไม่รู้จะพูดเวอร์ไปหรือเปล่านะแต่ว่าพวกเขาเรียกว่าสีของแดดอะสีที่เขาทำ
อืม
อ๋ออ๋อ
มา
อุณหภูมิอุณหภูมิ
อ๋อ
อุณหภูมิอะมันดูญี่ปุ่นญี่ปุ่นเราก็เลยรู้สึก
อุณหภูมิสี
เออเออเออ
ว่า มันดูมีความญี่ปุ่นด้วย
อืม
เออ
อย่างของเกาหลีชุดนักเรียนจะมีความแบบ
อืม
สุดๆปะ
แนบตัวเออ
อืม
จะดูแบบฟิตกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบพอเป็นญี่ปุ่นก็จะมีความความคล่องๆนิด
ลุกกันเนาะ
โครงอืม
นึงอะไรอย่างเงี้ย
นึกถึงหนังเรื่องหนึ่งเลยชื่อหนังเรื่องเรื่องว่าแบบเออชื่อเรื่อง Summer สักอย่างนั่นแหละเป็นหนังที่แบบว่าเออเด็กนักเรียนผู้หญิงอ่ะแบบแก๊งแก๊งผู้หญิงรวมทำทำหนังกันช่วงแบบปิดเทอมก่อนปิดเทอมตอนแบบ summer อย่างเงี้ยแล้วก็แบบไวคล้ายๆอย่างงี้
อืม
นี่ชอบ mood ของ MV คือเราจะเห็น MV NewJeans ก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าน้องจะเป็น โดนสวม character ในทุกๆ MV ตลอดเวลาที่แบบต้องเล่นเป็น
อ่าจะมีลุค
อะไรสักอย่างอะ
อืมอืม
อืม
แต่อันนี้มันคือมันมันเป็นธรรมชาติอะของเด็กๆที่เราที่เราอยากเห็น
เออก็จริง มาตลอด
ของ NewJeans มาตลอด
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันแบบ มันได้ความ ที่มันได้ไว้แบบวัยรุ่นอะวัยรุ่นเด็ก
เหมือน
อืม
สาวอะ
วอล์กวัยรุ่นเหมือนวอล์กวัยรุ่น
เออแล้วมันดูเป็นธรรมชาติแล้วมันก็เห็นเห็นเสน่ห์ความน่ารักของน้องออกมา
ของน้อง
โดยที่ไม่ต้อง
อืม
acting หรืออะไรแบบ
อืมอืมอืม
ใช่
สวม
อืม
ใช่
character อะไร
อืม
ใช่
ลงไปในตัวน้องอะ
เออ
เออ
สมวัยน่ารัก เพลงเพราะด้วยอะท่อนฮุกดีมากเลยอะ
ใช่ที่ชอบเพลงมาก
ท่อนฮุกดีมากเลย
นี่เห็นไหม
อืม
อะ
ๆเพลง
คุ้มรอเนี่ย
เพลงใสๆไง
เพอ
เขาเรียกอะไรมันก็ยังมีความเป็น NewJeans แหละถ้าเป็น
ใช่
feel เพลงอะไรอย่างเงี้ยถ้าฟัง
เออ
อืม
ฟังอะเนาะ
ทุกอย่างก็เป็นจีนวินเทจติดวิน
เออแต่ก็
จีนใช่
เท จ
แล้วก็มีแบบ
ฟังง่ายนะนี่ว่าฟังง่าย
ชอบที่แบบให้แดเนียลผมหยิกไปเลย
อันนี้ก็ตัด
มีเอาบงมาลงมาเล่น
เออสรุปฮันนี้ใส่วิกหรือตัดผม
ฉันว่าใส่วิกเถอะเสียดายผมน้องอะ
หรอ
นี่ว่าจะตัด
ฉันรู้สึกมันก็ทำเก๋ได้นะ
นี่ว่า
แต่มันมีความแข็งแข็งนะแม
แต่ว่ามันจะนั่นใช่ปะ
แล้วเขาก็
่
หรอ
เซตไง
เอาเหรอ
แบบญี่ปุ่นไง เนี่ยแข็งแข็งทื่อๆอ่ะ
เออ
อ่ะใครดูแล้วเป็นไงบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง Trasher ที วี แล้วก็กดตามทุกช่องทางที่เรามีด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ไปทะเลแล้วค่ะสวัสดีค่ะ